你为什么突然不去了？ถ้าอยากจะพูดเป็นภาษาจีนว่าทำไมอยู่ดีๆก็ไม่ไปแล้วล่ะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนึกถึงโครงสร้างประโยคนี้เลยค่ะ你为什么突然不จุดๆ了อย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ你为什么突然不去了？你为什么突然不去了？你แปลว่าคุณหรือเธอ为什么为什么เป็นการถามว่าทำไมอยากจะรู้เหตุผลค่ะ为什么突然突然แปลว่าทันทีใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันเลยนะคะ突然不去不แปลว่าไม่去แปลว่าไป不去不去ไม่ไปส่วน了ก็แปลว่าแล้ว不去了ไม่ไปแล้วล่ะ你为什么突然不去了你为什么突然不去了ทำไมเธออยู่ดีๆก็ไม่ไปแล้วล่ะหรืออย่างเช่นเวลาที่นักเรียนเห็นเพื่อนดื่มกาแฟทุกวันเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ดื่มกาแฟแล้วก็ถามเพื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ你为什么突然不喝咖啡了你为什么突然不喝咖啡了你为什么突然不喝咖啡了你แปลว่าคุณหรือเธอ为什么ทำไมอยากจะรู้เหตุผลว่าทำไมคะ为什么突然ทันทีทันใดใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหัน不喝咖啡不ไม่喝ดื่ม咖啡กาแฟ了แปลว่าแล้ว不喝咖啡了ไม่ดื่มกาแฟแล้ว突然不喝咖啡了อยู่ดีๆก็ไม่ดื่มกาแฟแล้วคือไม่ดื่มกาแฟแบบกระทันหันเลยแล้วก็ถามทั้งประโยคไปเลยค่ะ你为什么突然不喝咖啡了你为什么突然不喝咖啡了ทำไมเธออยู่ดีๆก็ไม่ดื่มกาแฟแล้วล่ะ Poppy Yangซื้อมีประโยคมาให้ลองแปลกันดูค่ะถ้าอยากจะพูดเป็นภาษาจีนว่าทำไมเธออยู่ดีๆก็ไม่ดื่มเบียร์แล้วล่ะจะพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงก่อนอื่นต้องนึกคำว่าเบียร์ให้ได้ก่อนนะคะแปลได้แล้วลองพิมพ์คำตอบไปที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะและข่าวดีสำหรับนักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเลยอยากฟังคนจีนพูดรู้เรื่องอยากพูดโต้ตอบกลับไปให้ได้แบบมั่นใจนะคะมาเจอ Poppy Yang เราซื้อได้ในคอร์สพูดจีนได้ใน สิบสี่ วันเป็นคอร์สเปิดใหม่สอนแบบผ่านไลฟ์กันเลยนะคะมีคำถามสงสัยก็สามารถพูดคุยกันได้ด้วยค่ะสมัครวันนี้มีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะและถ้าใครมาจากคลิปนี้แคปภาพเลยรับเอกสารฟรีหลังจากที่สมัครเรียนสามเล่มไปเลยค่ะ